สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ ชุด เต็ม สามตัวบน สิบสองชุด ผ่านมาถูกทุกงวดนะครับสำหรับสูตรนี้ สิบสองชุดรอตัด ประจำงวดวันที่หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก่อนชม ชุดเต็มสามตัวบนสิบสองชุด ถูกทุกงวดรอตัดโปรดได้มาฟังคำเตือนกันนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณนะครับ ครับคุณครับก็นะครับใกล้ที่เราจะได้มา <laughs> ลุ้นนะครับโชคกันอีกแล้วนะครับสำหรับประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนั่นนะครับ เอ่อ คลิปนี้ตามห้าอยู่นะครับคุณครับก็ ตัดมาเพียงห้างวดนะครับหลังจากเลขตัวนี้เข้ามาตั้งแต่ปีหกเจ็ดนะครับคุณครับปีหกแปดจนถึงเดือนที่แปดแล้วนะครับก็ยังไม่หลุดเลยนะครับ เราก็เลยต้องตามตามต่อไปนะครับคุณครับถ้าหากว่าเกิดเลขตัวนี้สูตรตัวนี้มันแรงมากนะครับ เอ่อเลขที่เรานำมาตั้งตัวนี้นะครับก็คือจากใบเล็กของเรานะครับที่เราคัดออกมาแล้วนะครับตามสูตรตัวนี้เลยนะครับบางท่านก็มีใช้แล้วก็ลองใช้ตัดดูนะครับคุณครับมันมีหกหลักทุกงวดนะครับ เลขวิ่งของเราศูนย์ใช่ไหมครับเนี่ยเราก็รู้ว่าศูนย์มันออกทีนี้เราอยากจะได้ตัววิ่งอีกตัวมาตัดนะครับว่ามันจะได้ตัวใดบ้างนะครับและมันจะเข้าสามตัวจากนี่นะครับบางครั้งถ้ามันชนเลขวิ่งเนี่ยเราต้องพึ่งตัวข้างบนนี่นะครับบางครั้งมันออกสองตัวอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะครับคุณครับมันก็ขอให้เขาเดินต่อเถอะนะครับสูตรตัวนี้นะครับเพราะมันถูกสามตัวทุกงวดนะครับ ก็ลองดูนะครับตัวนี้เราจะใช้ไหนครับเราใช้ตัวนี้นะครับหลักสิบล่างมาตั้งเลยนะครับตั้งไว้ก่อนนะครับศูนย์นะครับหลักสิบล่างงวดถัดมานะครับหลักสิบล่างก็คือแปดนะครับ ปากกาตัวนี้ก็ <laughs> ตากแดดแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับหมดนะครับศูนย์นะครับศูนย์ แปดนะครับงวดถัดมานะครับมันออกสองศูนย์นะครับแล้วก็สองมาตั้ง ถัดมามันออกศูนย์หกตัวเก่าศูนย์แล้วก็เก้าหนึ่งนะครับเก้าวันนี้นะครับสองหกนะครับแล้วก็สองตัวเดียวมาอย่างเงี้ยเราใช้บวกกันนะครับศูนย์บวกศูนย์ แปดบวกแปด สองบวกสอง ศูนย์บวกศูนย์ เก้าบวกเก้าแล้วงวดนี้ก็ต้องสองบวกสองอย่างเงี้ยนะครับก็คือใช้ตัวเขาเองเนี่ยนะครับคุณครับมาเป็นตัววิ่งนะครับดึงนะครับดึงจากตัวนี้มันได้สามตัว ง่ายๆนะครับเอาตัวนี้มาดึงนะครับคุณครับสูตรของเขาเอง เราได้อะไรครับศูนย์นะครับเนี่ยศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์นะครับทีนี้เราจะใช้โค้ดสี่ไปให้หมดเลยนะครับคือวางสี่ไว้ตรงนี้เลยนะครับอ่าตรงนี้วางไว้เลยนะครับเดี๋ยวจะได้อ่าเพื่อเป็นข้อสังเกตง่ายๆนะครับคุณครับ อ่าเราใช้สี่ไว้นะครับตรงนี้สี่ สี่บวกได้อะไรแล้วก็เอาสี่เลยนะครับอย่างนี้เลยนะครับมันเป็นตัวแทนตัวเกิดนะครับอ่าเราได้อะไรครับตัวนี้ อ่านะครับเราก็บวกกันเลยนะครับเราได้สี่ตัวเดิมนะครับบวกศูนย์ไม่มีค่าสี่ อ่าตัวแทนก็คือเก้า อ่านี่นะครับคุณครับผลปรากฏนะครับมันดึงไม่ออกนะครับงวดนี้นะครับแต่เราดึงได้ตัวเดียวนะครับก็คือเก้ากับสี่ก็มีอยู่สองตัวนะครับคือเก้า ศูนย์กับสี่ ศูนย์แต่ผลสุดท้ายมันออกไปตัวนี้นะครับคุณไม่ถูกสามตัวนะครับถูกสองตัวแล้วก็ยังดีนะครับเพราะบางครั้งนี่นะครับมันอย่างเงี้ยนะครับ น่านะครับเลขนะครับมันก็ออกไปในตัวนี้เลยนะครับ ก็ออกไปในตัวนี้นะครับอ่าเราไม่ต้องเอาขึ้นนะครับเพราะเรารู้ว่ามันมันไม่ได้ถูกสามตัวนะครับ อ่าเดี๋ยวงวดถัดไปมันถูกสามตัวยังไงแล้วเราก็จะเอาขึ้นมาเลยนะครับ อ่าอย่างนี้เราตัดได้สองตัวนะครับเก้ากับสี่เท่านั้นเองนะครับแล้วก็มาดูงวดถัดมาที่มันออกอะไรครับตัวนี้ออกที่ห้าสามสองอ่าสามห้าสองนะครับอ่าเราได้ตัวไหนนะครับ เราได้ที่ อ่าตัวนี้ได้หกนะครับเนี่ยแปดได้หกอ่านะครับ อ่าหกเราก็ได้ศูนย์นะครับศูนย์ กับห้า เนี่ยคุณครับเนี่ยแล้วเท่ากับเราดึงห้านะครับเห็นไหมครับเราดึงห้าอ่านะฮะดึงห้าเราห้าออกมาแล้วบางทีเรายังงงนะครับบางทีมันไม่ได้ออกห้าสามสามนะครับเราเอาขึ้นไปนะครับมันมันถึงจะชัวร์กว่าอย่างเงี้ยครับเราห้าขึ้นมาตัวนี้เนี่ยนะครับนี่อย่างนี้เลยนี่เลยนะครับคุณครับมันก็ถูก อ่ามันออกที่ สาม ห้า สอง ห้าอย่างนี้เลยนะครับคุณครับอ่าเราเราต้องไอ้นั่นนะครับเพราะมันไม่ถนัดนะครับก็ต้องเขียนบางครั้งมันมันล้นเฟรมล้นอะไรบ้างนะครับต้องขึ้นลงคุณครับมันมันไม่ใช่กล้องไอ้นั่นนะครับมันเป็นกล้องโทรศัพท์ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคุณครับบางอย่างบางสิ่งนี่นะครับเราจะให้ <laughs> มันไอ้นั่นเกินไปมันก็ไม่ได้นะครับคุณครับ อาจารย์ก็ทำที่ท้องทุ่งนานะครับ อ่านี่ครับมันออกงี้นะครับอ่า ตัวแทนตัวเกิดท่านคงจะทราบนะครับเลขอ่าเราเดินมาห้า ห้าตัวนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะทำตรงนี้เลยนะครับทำเลยนะครับอ่าเราสมมติว่านะครับเนี่ยตัวแทนตัวเกิดบางท่านไม่รู้นะครับบางท่านรู้แล้วรู้แล้วก็หมูนะครับก็เผื่อแผ่คนที่ไม่รู้มั่งนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สามเนี่ยเราเดินมาแค่ห้าตัวนะครับคือคือห้าแต้มนั่นแหละครับแล้วเราก็ย้อนเลยนะครับจากสี่ขึ้นมาตัวนี้นะครับเป็นห้าอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยห้ากับศูนย์ตัวแทนของเขา หกกับหนึ่งนะครับ แล้วก็สองกับเจ็ดเนี่ยคุณครับต่อไปเราล็อกเป็นอะไรเป็นเนี่ยนะครับเราจะมีความสุขนะครับเพราะเราเออบางครั้งเราแน่ใจเราก็จะได้อ่าซื้อหาแบบพึ่งลำแข้งตัวเราเองเลยนะครับเพราะเขาออกสลาก เอ็น สาม ตอนนี้เรายังไงเราก็ถูกนะครับเนี่ยถ้าใช้กับสลาก เอ็น สาม เราสบายใจนะครับว่ายังไงเราก็ถูกแล้วเราก็ได้อ่าสตังค์อย่างแน่นอนนะครับ อ่าแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับอ่าเราตั้งไว้เลยนะครับตัวนี้ก็ได้สี่นะครับอ่าสี่อ่าเอาปากกาแดงเขียน <laughs> อ่าตัวนี้ก็ได้ศูนย์ตัวเก่านะครับ ตัวนี้ก็แปดงวดนี้ตัวนี้ก็สี่อีกนะครับอ่าแล้วเราจะได้เลขวิ่งดูนะครับมันได้ยังไงนะครับ อ่าเราวิ่งที่สามใช่ไหมครับเนี่ยมันสามหลายตัวนะครับแล้วเรามาดูตัวนี้เราได้อะไรครับ แปดนะครับกับสาม เนี่ยคุณครับบางครั้งมันชนเลขกันหมดเนี่ยมันถึงถึงไม่ได้สามตัวแต่ทำไมจะได้สามตัวเพราะเราต้องพึ่งตัวนี้นะครับเนี่ยบางครั้งนี่เห็นไหมครับเนี่ยมันออกสองตัวสองตัวแล้วก็สองตัวเราเอาสามขึ้นไปนี่มันจะเบิ้ลหมดเลยนะครับมันก็คือไม่ออกเราก็ต้องพึ่งตัวนี้นะครับเนี่ยเราเอาเอาสองลงมาเพราะมันไม่เหมือนกับตัวพวกนี้ใช่ไหมครับเนี่ยมันอยู่ในตัวนี้นะครับบางทีเราหาไม่เจอเห็นไหมครับเนี่ยนี่สามนี่เก้านี่สองนี่สามมันออกแค่อะไรครับอ่าดูนะครับ สาม เก้าสองอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยก็คือเราเอาสองลงมานะครับสองลงมา อ่าอย่างเงี้ยนะครับมันก็ถูกตัวนี้อ่านะครับ วงหน่อยนะครับ สามดิ่งมานะครับอย่างเงี้ย ครั้งเราถูกตรงนะครับเนี่ยถ้าเราเอาตัวบนลงมาถ้าหากว่าเราใช้แต่เฉพาะตัวนี้มันก็จับยากนะครับเพราะเลขตั้งหลายตัวนะครับเราเอาตัวนี้มาตัดเพราะไปเอาเลขหลักสิบเข้ามาตัดเนี่ยมันรู้สึกจะง่ายดีอ่านะครับคุณครับมันก็พอที่เราจะไปเป็นที่พึ่งได้บ้างนะครับบางทีท่านอาจมีโชคนะครับอ่านได้สูตรดีๆสูตรแนวทางอย่างนี้นะครับ คุณครับบางท่านบอกว่าเลขทำไมมันไม่เหมือนกันคุณครับจะให้มันเหมือนกันได้ยังไงนะครับเลขเขาบรรจุไว้ตั้งสิบหลักนะครับคุณครับไม่ทราบว่าเลขตัวนั้นนะมันจะไปเวี่ยงออกในสูตรไหนชุดไหนนะครับให้เหมือนกันไม่ได้เลยนะครับคุณครับนั่นแหละคือการหลอกเลยนะครับถ้าได้ตัวเดียวมันต้องเรียกว่าอะไรล่ะครับมันนั่นมันตาทิพย์จริงๆหรือไม่กับผู้ที่นั่นเองนะครับถึงจะรู้นะครับว่าเลขออกตัวไหนเราทำอย่างเงี้ยเราไม่มีใครรู้หรอกนะครับคุณอย่าไปเชื่อนะครับคุณครับ นี่เราวิ่งสองใช่ไหมครับเนี่ยมันก็สองหมดมันออกตัวหนึ่งแล้วนะครับอ่ามันออกอะไรครับออกอ่า สี่หกสองอ่ะนะครับมันอยู่ด้วยกันเนี่ยแต่เราก็ไม่รู้เราก็ต้องมาอาศัยตัวนี้นะครับ เราได้อะไรครับเนี่ย เอาสี่ไปบวกศูนย์เราก็ได้สี่อีกนะครับเนี่ยสี่ใช่ไหมครับเนี่ยสี่ สี่กับเก้าเนี่ยนะครับเนี่ยเราเอาขึ้นมาสอง สองชุดเนี่ยนะครับแล้วเราก็ตัดเอาอ่าทีนี้เรารู้ออกแล้วเราก็ไม่ต้องไปเอาขึ้นหมดนะครับเราก็ได้ตัวนี้นี่นะครับเอาสี่มาใส่ เนี่ยนะครับอ่าสี่นะครับสี่ อ่ามองสองแป๊บเดียวนะครับสี่นะครับเนี่ยว่าจะไม่ให้เลอะนะครับเนี่ยสี่มันก็เป็นอะไรครับมันสองหกสี่แต่มันออกที่สองสี่หกนะครับ สองสี่หกเนี่ยนะครับคุณครับเพราะเลขใบเล็กของเรามันกลับนะครับคุณครับก็พยายามกลับเอานิดหน่อยนะครับคุณครับดูดูหน่วยสิบของเขานะตอนนี้มันเริ่มเข้านะครับมันก็อาจจะพอมีโชคได้นะครับเพราะเลขนะมันอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับบางทีเราหาไม่เจอนะครับมันก็จะใช้ตัวนี้ขึ้นมาอ่านะครับมันก็ถูกได้เลยนะครับสามตัวเห็นไหมครับอย่างนี้เลยนะครับ ก็ออกไปที่สองสี่หกอ่านะครับแล้วก็มาดูว่าที่เพิ่งผ่านไปนะครับแล้วถูกได้ยังไงอีกนะครับทั้งทั้งที่เลขเนี่ยตัวนี้ไม่ไม่พลาดนะครับไปไปล่างนะครับงวดที่แล้วตัวนี้มันสามกับสี่เนี่ยมันมาด้วยกันเนี่ยบางทีเราหาไม่เจออย่างงวดนี้สี่กับห้าถ้าเข้ามาด้วยกันเราก็นะครับมันอาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าเริ่มติดสองตัวสองตัวแบบนี้นะครับคุณครับมันก็อยู่ในในชุดนี้แล้วนะครับ อ่าเราก็มาดูนะครับว่าเราได้ตัวไหนนะครับเลขที่เรานำมาดึงคือหลักสิบล่างเนี่ยนะครับคุณครับ เราได้สอง กับเจ็ดนี่เห็นไหมครับเนี่ยเราถูกแล้วใช่ไหมครับเนี่ยเราเอาเจ็ดขึ้นมาเราเอาสองขึ้นมาอ่าเอาสองขึ้นมาใส่ตัวไหนครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยนะครับเนี่ยเราใส่กลับตัวนี้นะมันก็ตรงแบบตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยเอาสี่มาไว้ตัวท้ายนั้นนะครับสามไว้หลักร้อยของเขาเหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะครับเราก็ถูกนะครับมันก็ออกไปที่ สาม สองสี่ แบบนี้เลยนะครับคุณ ปากกาแดงโบงสักนิดนะครับ นี่ครับถูกสามตัวครับสามตัว ตามปกนะครับตามปก วันนี้เราต้องจับถึงสิบสองชุดเอาไว้นะครับแล้วคุณชอบตัวไหนนะครับเพราะการชอบเลขมันไม่เหมือนกันนะครับคุณครับบางท่านจับทำไมถึงจับไม่ถูกนะครับคุณครับอาจารย์ก็พยายามให้อย่างสุดฤทธิ์แล้วนะครับแต่ท่านจับไม่ถูกเองนี่อาจารย์ก็ไม่รู้นะครับอาจารย์ก็อยากจะให้คุณถูกแต่อาจารย์ก็ไปพลาดเพราะอาจารย์คิดว่าศูนย์มันออกไงครับก็สูตรตัวที่ชี้แจงไปในคลิปที่แล้วนะครับในคลิปสูตรเงินล้านของกระผมนะครับคนคุณคุณท่านเข้าไปดูมาจำนวนแล้วหลายๆเลยนะครับเป็นแสนๆเลยนะครับคุณครับสำหรับคลิปนั้นคลิปเดียวนะครับเพราะท่านชอบสูตรวิ่งนะครับสูตรตัวเดียววิ่งสูตรวิ่งเงินล้านมันถูกทุกงวดอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันถูกจริงๆนะครับแล้วก็มีตัวตัดให้ด้วยนะครับก็ลองลองไปเซอร์เวย์ดูนะครับ งวดนี้นะครับเราดึงออกมาแล้วตัวนี้เราได้อะไรครับเราได้แปด เนี่ยคุณครับเนี่ยแปดกับสามใช่ไหมครับเนี่ยแปดกับสาม อ่านะครับปากกาตัวนี้เฮ้เราหยิบมาสองอันแล้วนะครับเนี่ย <laughs> แปดกับสามนะครับเนี่ยแปดนะครับแล้วก็สามนี่แหละครับที่เราจะเอาขึ้นไปเนี่ยนะครับเนี่ยตัวนี้เราค้างไว้อย่างนี้ก่อนได้นะครับเราเขียนใหม่เลยนะครับเราเขียนเป็นอะไรครับทีนี้ห้าสามมันอาจจะออกตรงตัวนี้ก็ได้นะครับคุณครับคุณไปบิดเอานะครับบางทีมันออกอย่างนี้เลยนะครับตรงๆอ่าดูนะครับตัวแรกเรา ห้าสามหรือสามห้ามันก็แล้วแต่นะครับบางครั้งมันไม่กลับบางครั้งมันกลับนะครับห้าหนึ่ง เนี่ยห้าหนึ่งแล้วก็เจ็ดห้า สี่ห้า ห้าหก เก้าห้า ก็ตั้งสองชุดเลยนะครับชุดนี้เราเอาแปดปูพรมไปก่อนนะครับคุณครับเอาแปด เอาแปดก่อนก็ได้นะครับแปด แปดมาหลักร้อยไหมนะครับไม่มาก็บิดไปอยู่ทางท้ายก็ได้นะครับ บิดไปอยู่ทางท้ายก็ได้นะครับหรือถ้าเข้ามาอย่างนี้ก็นะครับเราก็เป็นโชคไปนะครับคุณครับแล้วทีนี้ก็สามนะครับก็คือตั้งห้าสามเอาไว้เลยนะครับ ห้าสาม หนึ่งห้า เจ็ดห้า สี่ห้า ห้าหก เก้าห้า เอาสามลงมานะครับสาม ท่านชอบตัวไหนนะครับก็ลองตัดเอานะครับคุณครับ เพราะเลขมันออกได้ตัวเดียวนะครับชุดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ท่านก็บอกว่าทำไมทำหลายชุดแล้วจะจับแล้วจะให้เล่นสูตรไหนคุณครับมันแล้วแต่โชคจริงๆนะครับกับผมนะไม่รู้จริงๆนะครับว่ามันจะออกสูตรไหนทำมากับมือแท้ๆนะครับคุณครับเราก็ไม่รู้หรอกนะครับบางทีมันออกเราถึงจะรู้เราถึงจะสว่างแล้วทำไปแค่นี้นะครับมันแค่อย่างนี้เองอย่างงวดที่แล้วเห็นไหมครับเนี่ยแล้วจับแค่นี้สามสี่แล้วก็มาสองตัวนี้ก็ถูกเลยใช่ไหมครับเนี่ยอย่างนี้นะครับบางครั้งมันง่ายนะครับง่ายเราไปคิดลึก คิดอะไรเกินไปนะครับบางครั้งมันก็เลยก็ผิดไปแต้มเดียวอะไรอย่างเงี้ยอย่างงวดนี้นะครับสี่กับห้ามันก็อยู่ในขอบนี้หมดแล้วนะครับและสูตรตัวนี้นะครับเนี่ยไปตรงกับตัวนั้นของเราตรงๆเลยนะครับเนี่ยสามหนึ่งห้าเนี่ยนะครับสี่หนึ่งห้าแล้วก็ อะไรครับสามหนึ่งห้าเนี่ยเนี่ยตัวนี้นะครับระหว่างสามกับสี่ก็คือสูตรนี้แต่สูตรนั้นเราทำเป็นเลขระยะสั้นยังไงครับมันเข้ามาสาม สี่งวดนะครับสามตัวสามตัว เออนะครับมานะครับบาง คุณไม่เข้าใจทั้งคุณก็บอกว่าสูตรให้ไปสาม สี่ ห้าแล้วมาให้อะไรตัวนี้ตัวอะไรอีกมันมันคุณครับเราไม่รู้เลยนะครับเลขอะมาแล้วสูตรตัวไหนมันไม่ผิดเราก็ต้องใช้สูตรนั้นไปก่อนใช่ไหมครับมันแล้วแต่เพราะว่าเลขสิบหลักที่เข้าไปเวียงในทรงเหลี่ยมกลมๆนั่นนะครับ อ่ามันเหมือนอะไร นั่นแหละครับเหมือนกับการงมเข็มในมหาสมุทร เราก็ไม่ทราบจริงๆนอกจากเราจะไม่ลดละความพยายามที่พยายามเอาสูตรที่นะครับมันมาจริงๆอย่างเงี้ยอย่างสูตรตัวนี้ที่เรานำมาประกบก็คือตัวของเขาเองอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเก้านะครับอย่างเงี้ยแล้วก็มาบวกเก้าแล้วเราได้อะไรเราก็เอาสี่ขึ้นมาเราก็ได้เจ็ดกับสองมันก็ออกจริงๆนะครับเนี่ยมันออกสามตัวเห็นไหมครับอย่างนี้ก็สามตัวอ่าตัวนี้อาจจะออกสองตัวนะครับเพราะมันชนเลขวิ่งหมดเลยทั้งสามมันก็เอาสองตัวนี้ลงมาเห็นไหมครับเนี่ยก็ถูกสามตัวตัวนี้เราก็ได้สามตัวแบบตรงๆเขานะครับคืออ่าหนึ่งสูตรไอ้สูตรนี้เป็นสูตรใบเล็กของเราใบอ่าใบคงที่นะครับเขาเรียกว่าใบอะไรนะครับเป็นใบอมตะนะครับก็คือเลข ยังไงก็แล้วแต่มันถูกอยู่ในหน่วยสิบอ่าไม่ไม่หน่วยสิบมันก็มีคู่โต๊ะตลอดอย่างเงี้ยอย่างตัวนี้ก็ออกไปที่ศูนย์เก้านะครับสามศูนย์เก้าอย่างเงี้ย อ่านี่เป็นสูตรตัวแทนตัวเกิดนะครับคุณครับเดี๋ยวเราจะมาตัดนะครับตัดได้สูตรตัวแทนตัวเกิดอีกสัก สองสาม สูตรนะครับให้มันเหลือน้อยชุดนะครับในคลิปหน้าอ่านะครับคุณครับก็ถ้าหาว่าห้ายังอยู่นะครับอันนี้เราตามห้านะครับอ่าบางทีบางงวดที่แล้วเลขตัวนี้นะครับเขาบอกดับไม่มีเกิดนะครับคุณครับเห็นไหมครับเนี่ยมันก็ออกอย่างเงี้ยนะครับเพราะเลขของสลากเขานะครับคุณครับคิดว่ามันมันจะดับได้ยังไงนะครับมันจะดับได้ยังไงนะครับเออมันจะดับได้ยังไงนะครับมันเห็นไหมครับอย่างเงี้ยมันก็มามานะครับมาเลยนะครับสี่เห็นไหมครับบางครั้งนะครับสูตรบางสูตรนะครับอย่าสนเลยครับ <laughs> เลขดับ ก็มีบางอาจารย์ก็บอกว่าอย่าไปสนมัน <laughs> จริงๆนะครับใช่ <laughs> บางทีเราโอ้โหนะตัดออกตัวเดียวตัวนั้นออกเลยนะครับเราไม่ตัดดีกว่านะครับเราไม่ตัดถ้าหากว่าเรามั่นใจว่าเราชอบตัวไหนอะไรตัวไหนโชคเรามานั่นแหละครับคืออย่างเลขที่ทำไว้อ่าสิบนะตาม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 ปกเราเนี่ยนะครับคุณครับอย่างเงี้ย สิบสอง ชุดใช่ไหมครับเนี่ยมันถูกทุกงวดจริงๆนะครับคุณครับเราก็มาให้คุณลองเอาไปพิจารณาเพราะเอ่อกระผมกลัวผมตัดผิดเนี่ยนะครับเรารักเราชอบไม่เหมือนกันอ่านะครับเพราะเรามันโชคมันดวงของคนคุณจริงๆนะครับอย่างงวดที่แล้วอาจารย์บอกว่ามันสองหกนะครับตัวเดียวนะครับเราคิดว่าเป็นเลขบนนะครับเพราะมันเคยออกสี่สองแล้วก็สองหกถ้าลองดูในคลิปย้อนย้อนดูนะครับคุณครับนั่นแหละครับก็คือของจริงเลยนะครับท่านก็ถูกเลยนะครับแม้กระทั่งเลขที่ได้อะไรนะครับเก้าเก้าห้านะครับมันก็ออกเลยนะครับเก้าเก้าห้า สามตัวของเราหลายชุดใช่ไหมครับเก้าเก้าห้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งนี่เป็นเลขล่างสองตัวแค่นั้นแต่ศูนย์แปดสี่นี่ก็สามตัวนะครับแล้วก็สามหกนี่มันหกสามเจ็ดนะครับน่ะมันเป็นอย่างนี้นะครับคุณครับก็ก็พอถูกกันนะครับบางท่านก็ยังจะขอสูตรนี้ดูนะครับมันเกิดไปออกล่างแบบนี้อีกนะครับคุณครับออกสามตัวหน้าสามตัวหลังอะไรอย่างนี้ นะครับ ครับคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็ใช้เวลามาพอประมาณนะครับคุณครับยังไงก็โปรดได้ใช้วิจารณญาณในการชมนะครับสูตรนี้เราเอาเลขง่ายๆนะครับก็คือเอาเลขตัวเขาเองนะครับคือใช้ตัวนี้มาดึงออกนะครับเนี่ยหลักสิบล่างนะครับจากนี่มาเลยนะครับก็มันเข้ากันพอดีเลยนะครับอย่างตัวนี้เราได้แค่สองตัวเรามั่นใจนะครับอย่างเงี้ยแล้วเอาสี่กับเก้าขึ้นมาดึงเห็นไหมครับเนี่ยนะครับมันก็สี่ศูนย์ อ่านะครับหรือศูนย์สี่ เก้าศูนย์หรือศูนย์เก้าแล้วก็ถูกศูนย์เก้านะครับอ่าตัวนี้เราเอาห้าขึ้นมานะครับคุณครับเนี่ยเอาห้ากับศูนย์ขึ้นมาในนี้มันไม่มีศูนย์มันมีห้าตัวเดียวนะครับเนี่ยบางทีเราอาจจะดึงผิดนะครับเราดึงห้าสามออกไปแต่มันไม่ได้ออกห้าสามนะมันออกห้าสองแต่เราเอามาเสียบอย่างนี้เราได้สามตัวใช่ไหมครับอย่างนี้เลยนะครับก็โปรดนะครับได้ใช้วิจารณญาณในการชมนะครับกระผมนั้นนะครับมีปัญญาและก็มีความคิดได้เพียงแค่นี้นะครับบางท่านก็คุณครับอาจารย์ไม่อยากจะลำเลิกไม่อยากจะอะไรมากแต่ทำไมบางครั้งท่านบอกว่าทำไมพูดเยอะพูดมากอาจารย์ก็เคยคุณครับเป็นหน้าที่ของนักพากย์นะครับพากย์ภาพยนตร์สมัยโบราณนะครับเป็นฟิล์มสิบหกอะไรเนี่ยต้องใช้ดำน้ำนะครับบางทีบทมันไม่มีนะครับในกล่องหนังนะครับเราก็ต้องพากย์ดำน้ำพอรู้ตัวเรื่องอะไรๆแล้วก็ไปเลยนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับบางครั้งท่านก็อาจจะรำคาญแต่กระผมนั้นก็ไม่อยากจะให้ท่านไปไหนนะครับอยากจะให้คุณได้มาพิสูจน์ของจริงๆกันบ้างนะครับมีหลักการในการที่จะเสี่ยงโชคนะครับถ้าหากว่ายังไม่แน่นอนใจก็ชมเพื่อความบันเทิงไปก่อนนะครับแล้วท่านจะเข้าใจเองในภายหลังคลิปนี้สวัสดีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ